สวัสดีจ้า มื้อนี้หมอลำทำเกษตรสิพาพี่พาน้องมาเยี่ยมให้กำลังใจมือใหม่โคกหนองนาค่ะ โคกกะโคกอีหลีค่ะพี่น้อง โคกน้ำบ่โหงจักเทื่อ น้องเพิ่นบอกว่าสถานที่หม้องนี้เคยผ่านการใช้มาอย่างโชกโชนก็คือปลูกมันสำปะหลัง อาชีพณปัจจุบันเพิ่นก็คือเป็นช่างตัดเย็บเสื้อผ้า แต่น้องเพิ่นก็บ่เคยย่อท้อค่ะ ตั้งใจสิสร้างแหล่งอาหารหม้องใหม่ เพิ่นบ่อยากนั่งเจ้าอยู่กับจักรเย็บผ้าอย่างเดียว เดี๋ยวเรามาเว้าคุยกับเจ้าของแปลงเพิ่นเลยจ้า สวัสดีจ้า
ดีจ้า
ชื่อหยังน้อจ้า
ชื่ออลิสา นาคูน แม่อีทจ้ะ
แม่อีทช่างเย็บผ้าเนาะจ้ะเนาะ
จ้ะ
เป็นช่างเย็บผ้าเฮ็ดจั่งใดคือมาเฮ็ดโคกหนองนาจ้ะ
ก็อยากมีแหล่งอาหาร อยากมีหม้องที่คลายเครียดนะจ้ะ
นั่งเจ้าอยู่กับจักรเย็บผ้าหลายก็บ่ไหวประมาณโคกหนองนาจักไร่คะเฮ็ด
จ้ะ 3 ไร่จ้ะ
3 ไร่
จ้ะ
เฮ็ดมาโดนแล้วบ่นี่
เฮ็ดปีกาย ปี 64
งบประมาณปี64
จ้ะ
ที่ดินเราจักไร่ค่ะอยู่นี่
3 ไร่ 2 งานจ้ะ
3 ไร่ 2 งานเฮ็ดเบิดเลย
จ้ะ
โอ้เฮ็ดเบิดเลยนะคะพี่น้อง ผู้ใดเป็นผู้ออกแบบรูปแบบแปลงบัดนี้
ออกแบบเองจ้ะ
ออกแบบเอง
จ้ะ
ปล่อยหยังลงไปแหน่จ้ะ
ปลาเข็ง ปลาสลิด ปลานิลจ้ะ
อ๋อ เป็นปลากินพืชเนาะจ้ะเนาะ
จ้ะปลากินพืช
ปล่อยปลากินพืชลงไป อันหม้องนี้นั่นเป็นหม้องสภาพแต่เก่าเพิ่นเป็นแบบใดคะคุณอีท
หม้องแต่กี้เพิ่นสิปลูกมันน่ะจ้ะ เป็นโคกปลูกมัน
คือแปลงทางข้างนี่บ่จ้ะ
แม่นจ้ะ
บัดนี้เราเอามาอันเฮ็ดเป็นแปลงโคกหนองนาที่แรกนี่มีน้ำอยู่บ่เอ้า
บ่มีเลยจ้ะ แห้ง
บ่มีน้ำเลยแม่นบ่
แม่นจ้ะ
แห้งเลยบัดเรามาขุดโคกใส่มันคือส่ำว่ามีบัดนี้
ก็เก็บน้ำฝนไว้นะจ้ะ น้ำฝน
น้ำชลประทานเข้าอยู่บ่คะนี่
บ่จ้ะ
บ่มีน้ำชลประทานบ่
แม่น
บ่มี นี่พี่น้องก็สิเป็นป่าสาดป่ากุงเรานี่เนาะจ้ะเนาะ
จ้ะ
นี่สาเหตุค่ะพี่น้องสาเหตุว่าเป็นหยังคืออยากมาเฮ็ดโคกหนองนาเพิ่นว่าเพิ่นบ่อยากนั่งเจ้าอยู่กับจักรเย็บผ้าว่าซั่นอยากมีหม้องหันใจอยู่นี่เราก็เลี้ยงงัวนำแม่นบ่จ๊ะ
แม่นจ้ะ
เลี้ยงงัวนำปลูกไม้ป่าปลูกของกินของอยากนำเนาะจ้ะเนาะนี่ค่ะพี่น้องมะเขียบมะเขียบ
เลี้ยงงัวนำ มะเขียบ
ปลูกมะเขียบนำค่ะมะเขียบนี่ปลูกโดนแล้วบ่จ๊ะ
คือ ปลูกพร้อมกันกับพะยูงนี่ล่ะจ้ะ
อ๋อพร้อมกันกับพะยูงเลย
จ้ะ คิดว่าคันพะยูงใหญ่กว่านี้อยากได้กาแฟมาลง สิพอได้อยู่บ่กาแฟ
ได้จ้ะได้คือกัน
เอาเป็นพี่เลี้ยงกาแฟ
เอาเป็นพี่เลี้ยงบ่
แม่น
ก็แล้วแต่เรามักนี่ล่ะจ้ะว่าเราสิเลือกแนวใดแต่ที่แน่ๆก็คือหม้องนี้ต้องการเฮ็ดให้เป็นแบบใดน้องอีท
เฮ็ดเป็นหม้อง ผ่อนคลาย อั่น หม้องแหล่งอาหารนี่ล่ะจ้ะ
อยากให้เป็นแหล่งอาหารอยากให้มีอยู่มีกินประมาณว่าเนาะ
จ้ะ แม่นมีอยู่มีกินจ้ะ
นี่ค่ะเบิ่งพี่น้อง อันภาษีว่าโอ๊ยแปลงเพิ่นบ่ทันได้หลายคือมาถ่ายให้เบิ่ง จั่งซี้นะจ้ะบ่แม่นค่ะพี่น้องคนเรามันก็ต้องเริ่มจากบ่ทันมีหยังนี่ล่ะเริ่มแรกเนาะน้องอีทเนาะ
<chuckles> จ้ะ จ้ะ
เริ่มแรกก็คือเริ่มจากเราบ่มีหยังนี่ล่ะเดี๋ยวมันก็ไปเรื่อยๆค่ะพี่น้องเดี๋ยวก็ไปเรื่อยๆค่ะเป็นแรงบันดาลใจให้หลายๆคนในกรณีน้องเพิ่นบ่ค่อยมีเวลาได้เฮ็ดแต่ว่าก็อยากเฮ็ดจั่งซี้เนาะ อันปกติแล้วเราเย็บผ้านี่รายได้เราเป็นจั่งใดน้องอีท
อั่น ก็พอได้ซื้อกับข้าวอยู่จ้ะ แต่ว่าเย็บได้เงินมาเราก็แล่นไปซื้อ ซื้อฮอดปลาซิวเนาะ
ซื้อของกิน
เออ หอยก็ซื้อ อันนี้คิดว่าบ่ต้องซื้อแล้วหอยก็พอมีอยู่ หอยเชอรี่
คืออยากสร้างแหล่งอาหารเองแม่นบ่คะ
จ้ะๆ
อยากสร้างแหล่งอาหารเองบ่อยากซื้อได้เงินมาเย็บผ้าได้อยากได้เงินมาผัดไปซื้อแนวกินผาว่าแม่นบ่
แม่นจ้ะ
อ๋อ
นี่ก็เนเปียไว้ให้น้องน้องหมู่นั้น
มาให้ม่วนงัวน้อยบ่คะ มาให้เด็กๆ
อันนี้ ทดลองเอาทุเรียนมาลงมันสิเป็นทรงใด
ทุเรียนบ่
แม่นจ้ะ
เดี๋ยวก็ติดแล้วจ้ะนี่ติดแล้วเด้นี่
บ่ได้ใส่เคมีเด้อจ้ะนี่ เอาตั้งแต่ขี้วัวใส่
เอาขี้งัวใส่
จ้ะ
เฮ็ดไปเรื่อยๆค่ะ บ่ทันมีหยังก็สร้างพี่น้องแต่ว่าคนน่ะมีใจขออย่างเดียวค่ะ
เป็นทรงใดล่ะ
ขออย่างเดียวแต่ว่าเรามีใจ เดี๋ยวอีกจักหน่อยเราเฮ็ดไปเรื่อยพัฒนาไปเรื่อยเดี๋ยวมันก็มีหลายเองค่ะเริ่มต้นจากดินหม้องนี้บ่มีอิหยังน้องเพิ่นว่า
จ้ะ
แต่ก็เพิ่นพัฒนามาได้ไปเรื่อยๆค่ะ
ก็
เฮ็ดไปเรื่อยเดี๋ยวก็มีไปเรื่อยแต่เดี๋ยวนี้มีเริ่มมีกินแล้วบ่น้องปลานี่
ปลา ได้กินปลาแล้วจ้ะ
ได้กินปลาแล้วแม่นบ่ที่แรก
กินปลา
เริ่มแรกคือได้กินปลาแล้วแม่นบ่
ได้กินปลาแล้ว
นั่นเห็นบ่ค่ะได้กินปลาแล้ว
อันนี้
ค่อยๆเฮ็ดค่อยพัฒนาไปจ้ะสู้ๆสู้ๆเดี๋ยวจักหน่อยก็เต็มค่ะเดี๋ยวจักหน่อยก็เต็มค่อยเฮ็ดไปเรื่อยสภาพพื้นที่เรามันก็เป็นพื้นที่ดินทรายนำเนาะน้องเนาะ
จ้ะ
เป็นดินทรายนำแล้วมันก็สูงนำ
อั่นคือเพิ่นว่า ปลูกบักมี่ได้กิน ทุเรียนก็สิได้กินนะ จักแม่นบ่แม่น ลองเบิ่ง
เพิ่นว่า
เพิ่นว่า มันปลูกบ่ยากเพิ่นว่า ทุเรียน
เอาซั้นน่ะลองเบิ่ง
<laughs> ลองเบิ่ง
ดีเบิดนั่นล่ะ อันเย็บผ้านี่เรารับจั่งใดน้องตัดเป็นชุดก็ตัดบ่
ตัดเป็นชุดก็ตัด งานซ่อมงานแก้นี่ล่ะจ้ะ แก้ทรง
แก้ทรงก็แก้แม่นบ่
จ้ะ ปรับเปลี่ยนทรง
ซ่อมก็ซ่อมตัดใหม่ก็ตัดแม่นบ่ ก็พอได้ใช้ได้สอยอยู่แม่นบ่จ๊ะอัน
ก็พอได้ใช้อยู่จ้ะ
ก็พอได้ใช้อยู่แต่ผลสุดท้ายเราก็มาซื้ออาหารว่าติ
แม่นจ้ะ
ก็เลยบ่อยากซื้ออาหารก็เลยอยากมาสร้างเองจั่งซี้เนาะ
แม่น
เอ้า
อั่น
สู้ๆค่ะเป็นกำลังใจให้หลายๆผู้หลายๆคนนี่เบิ่งพี่น้องสภาพดิน
ดินทรายอีหลีนี่
เป็นทรายอีหลีอีหลอเดะนี่บ่แม่นทรายส่ำใดส่ำหนึ่งเดะพู้น
ปลูก เอาหญ้ามานำเพื่อนละ นำไอ้หลิน
นี่ค่ะพี่น้องสภาพพื้นป่าค่ะ ป่าสาดป่ากุงค่ะเดี๋ยวก็ขึ้นเนาะเอ้ามื้อนี้ขอบคุณน้องหลายๆค่ะ ขอบคุณน้องอีทหลายๆค่ะที่มาแบ่งปันเนาะมาแบ่งปันประสบการณ์ แบ่งปันความรู้กันมาให้กำลังใจคนที่เฮ็ดโคกหนองนาเนาะ
จ้ะ
นะคะมื้อบ่มื้อใดก็มื้อหนึ่งล่ะเดี๋ยวเราก็ ประสบผลสำเร็จเนาะน้องเนาะขอเป็นกำลังใจให้
จ้ะเป้าหมายก็คืออยากมีป่าเป็นของเจ้าของนี่ล่ะเป้าหมาย
เป้าหมายวางไว้แม่นบ่คะ
จ้ะ มีป่ามีพวกนี้ก็เสริมเสริมไป พวกอาหาร
อยากมีกินมีอยากเรานี่ล่ะเนาะ
จ้ะเสริมไป
สู้ๆเป็นกำลังใจให้นะคะ ขอบคุณหลายๆที่มาแบ่งปันค่ะน้อง เดี๋ยวโอกาสหน้าสิมายามใหม่เด้อ
จ้า
มาเยี่ยมยามถามข่าวใหม่ขอบคุณหลายๆจ้า
จ้า ขอบจ้า
ถ้าพี่น้องสนอกสนใจอยากให้น้องเพิ่นตัดผ้าให้นะคะ เอาเบอร์ฝากเบอร์โทรศัพท์แหน่น้อง
จ้า 084-605-3649 จ้ะ
ชื่อค่ะ อะ
ร้านอลิสาจ้ะ
ร้านอลิสานะคะ
จ้ะ
อยู่บ้าน
โชครังสรรค์
โชครังสรรค์ค่ะพี่น้องเฮ็ดเบิดซุแนวค่ะ แก้ทรง เปลี่ยนทรง
<chuckles>
เปลี่ยนซิป ตัดใหม่ก็ตัดนะคะชุดผ้าไหมผ้าไทยเฮ็ดเบิดเนาะ
จ้ะ จ้ะ
อ่ะขอบคุณหลายๆจ้ะมาอุดหนุนน้องเพิ่นแหน่เด้อจ้ะ นอกจากที่ว่าเพิ่นสิเฮ็ดให้เย็บผ้าแล้วน้องก็ยังเอาเวลาว่างมาเฮ็ดเกี่ยวแก่กับโคกหนองนาก็ขอให้ประสบผลสำเร็จนะคะ ขอให้เจริญก้าวหน้าค่ะ เดี๋ยวโอกาสหน้าสิมาแวะเยี่ยมยามถามข่าวใหม่จ้ะขอบคุณหลายๆจ้า
จ้า
สวัสดีจ้า
จ้า